สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ
วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว NBA Mania ชวนคุย
ชวนคุยโอเค
เออ เดี๋ยวนะ มีจังหวะแบบชวนคุย พร้อมกันด้วย วันนี้ก็จะโปรขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวขอขอตอบคำถามของผู้ที่ชมคลิปแรกนะครับ
ตอบคอมเมนต์นิดนึง
ตอบคอมเมนต์นิดนึง
เดี๋ยวนะคะ หานะ เอ๊ะ ไปไหน อ่ะ อันนี้ พี่ตูนแพ้ความมุ่งมั่นความตั้งใจครับ
อ๋อหมายถึงหมายถึงที่ว่าทำไมถึงมาชอบบาสใช่ไหม
ใช่
แพ้ความมุ่งมั่นของเอ
เปล่า
ไม่ใช่
แพ้ความหล่อของเลบรอน
มันหล่อตรงไหน เรามาเข้าเรื่องเกม NBA วันนี้กันดีกว่า
เออ
วันนี้ขอพูดสองเกม เกมที่รู้สึกว่าถูกใจมากก็คือ
แต่วันนี้มันมากเกือบจะกรี๊ดร้านแตกกันแล้ว
มันมาก เริ่มเริ่มจากคู่ Atlanta Hawks กับ Chicago Bulls
เอ๊ะ
Baby Bull กับ Baby Hawk
Baby Hawk Baby Bull นี่ทีมโปรดแอดปะคะ
ใช่ใช่เมื่อยกยุคยุค เก้าสิบ
แล้วยุคเนี้ย
ยุคนี้ก็ยังให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วง
<laughs> มองอยู่ห่างๆอย่างหัว โอเค
คือตอนแรกไม่ได้ดูมาดูช่วงครึ่งหลัง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะฮะ
ใช่
ลูกสาวก็จะแบบว่าหลั่นล้ามากจะช้ามากกว่าจะได้ดูบาสกัน
ใช่ จริงๆ วันนี้เอาไปฝากบ้านเพื่อน
ใช่
ขออัดรายการอย่างสงบสุขนิดหนึ่งเออ
พอพอเราไปถึงร้านเราไปทานข้าวเช้าด้านนอกข้างนอกบ้านมานะครับ เราก็ไปนั่งดูจังหวะนั้นคือเปิดมาพอดีช่วง quarter สี่ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเกมก็สูสีมากจน Trae Young เนี่ย
เกือบหล่อแล้วเนอะ
ยิงแบบ
หล่อนะเนี่ยจริงๆว่าหล่อขึ้นมาเลยอะ
จังหวะจังหวะที่ยิงลูกสุดท้ายนี่คือแบบว่าทั้งทั้งตูนแล้วก็ลูกสาวนี่คือแบบทำท่าแบบ <gasps> ของกันหมดสามคนตลกมาก
ไม่คือทุกคนจ้องอยู่ว่าลูกนี้จะลงไหม
ใช่ใช่
แล้ว Trae Young เขามีความนิ่ง คือตัวความรู้สึกว่านิ่งมาก เลี้ยงลูก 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 step ออก
เออ
step ออก step เข้า step เข้า เซตขาแล้วเหมือนตั้งตัวด้วยนะ
อืม
ก่อนที่จะยิงตั้ง ปล่อยมือปุ๊บ สุดยอด
วันนี้ทำไปเท่าไหร่
ไม่รู้
สี่สิบเก้าแต้ม สิบหก assist
โอ้ เยอะมากอ่ะ
เล่นไปสี่ overtime
โห เป็นลมแป๊บหนึ่ง overtime นี่กี่นาทีนะแอด
ห้านาทีครับ แต่ว่า
เกมปกติ
เกมปกติมี สี่สิบแปด ใช่ไหม
โอเค
ต่ออีกสี่ overtime ยี่สิบ
บวกไปอีก
นาที
โอเค เป็นทั้งหมด
เกือบเกือบหก quarter อ่ะ
โห คุ้มไปไหม
โอ้ตาย
ค่าตั๋วเท่าไหร่คะเนี่ยเกมเนี้ย โดยประมาณ
เกมนี้นะครับ ถ้าบนๆเลยเนี่ย น่าจะสักไม่น่าไม่กี่สิบเหรียญนะ เพราะว่ามันเป็นทีมล่างมาก
คุ้มเนาะ
ทีมแบบห่วยมาก
คุ้มเนาะ ได้ดูประมาณหก quarter
แต่แต่ความห่วยของสองทีมเนี้ย ก็ยังเป็นความห่วยที่ที่ยังมีอนาคตอ่ะ คือเขามีคือเขามีผู้เล่นแบบ
ยังไง ห่วยแต่มีอนาคต
เขามีผู้เล่นที่ มีแววอ่ะอย่างชิคาโก้ก็มี
เออใช่
LaVine ใช่ไหม Zach LaVine นี่คือวันนี้ก็สี่สิบกว่าแต้มเหมือนกัน
เออ
ส่วน Trae Young เนี่ยตอนนี้ก็กลับมา เรียกว่าสามเกมที่ผ่านมานี่คือ เรียกเรตติ้งขึ้นมาสู้กับลูก้าเลย
เอ้ยแต่ เอ้ยแต่เทรยัง Trae Young ตูนว่าสุดยอดนะแต่จริงๆแต่จริงเกมนี้ตูนก็ว่าชิคาโก Bulls ก็ก็ไม่หมูนะ
แต่จริงๆวันนี้ใครแพ้ใครชนะนี่คือเสียดายแบบน่าเสียดายทั้งคู่เลยอ่ะ
แต่ไม่น่าเสียใจ
เออสู้กันมันมาก
เพราะว่าเขาเต็มที่สู้กันแบบสุดๆจริงๆอ่ะ
สู้กันมันมาก ถ้าใครดูนี่คือแบบ คุ้มมากขอพูดถึง Trae Young นิดนึง
เชิญค่ะ
Trae Young เนี่ยตัวรู้ป่าวว่าปัจจุบันอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ยี่สิบ
โหเด็กมาก
เด็กมาก เขาเข้ามา เอ็น บี เอ ด้วยการ draft อันดับห้า
โอเค
จากทีม Dallas Mavericks
โอเค
ไม่ใช่ Hawks
อ่ะ
Hawks เนี่ยเลือกลูก้าอันดับสาม
จะพยายามตามโอเค
งงไหม
ไม่งงถ้างงจะบอก
ทีนี้ ทีนี้ทั้งสองคนทั้งสองทีมเนี่ยคือ Hawks ก็ต้องการ Trae Young เพราะเพราะว่าทีมผู้ผู้บริหารอยากจะสร้างทีม
โอเค
ให้ออกมาเป็นแนวแบบ Warrior คือต้องการให้ Trae Young เนี่ยเล่นแนวแบบ เอ่อเคอรี่เลย
สเตฟ
สเตฟเนี่ยทีนี้ ดัลลัส ทีมนี้ก็ต้องการลูก้ามาก สุดท้าย ดัลลัส ขอ trade โดยการเอาสิทธิ์
อ่ะฮะ
draft ของตัวเองเนี่ย พ่วงให้มาด้วย
อืม
พ่วงเพื่อจะเอาลูก้า สุดท้ายทั้งสองคนทั้งสองทีมตกลงกัน แต่ในข้อแม้ที่ว่า ถ้า ใน draft ปีที่กำลังจะถึงเนี่ย ถ้าดัลลัสอยู่ในอันดับหนึ่งถึงห้าเนี่ยสิทธิ์เนี้ยจะขอยกยอดไปก่อน
โอเค
ดัลลัสจะขอครองสิทธิ์ไว้ก่อน
ก็คือยังไม่ให้นะ
ยังไม่ให้แต่เลื่อนไปก่อนแต่ถ้าปีนี้
โอเค
สิทธิ์ draft อันเนี้ยดัลลัสไปอยู่ที่หกเป็นต้นไป สิทธิ์เนี้ยจะเป็นของ Hawks
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าปีนี้เราจะอยู่ในอันดับที่หนึ่งถึงห้าหรือว่าหกถึงสิบหรืออันดับไหนอะ
คือคือเดี๋ยวช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาจะมีไล่กัน อันดับสามทีมล่างสุดเนี่ยที่ห่วยที่สุดเนี่ยจะได้จะได้มีโอกาสเลือกหนึ่งได้อันดับ
อ่าฮะ
top หนึ่งถึงสามเนี่ยมากกว่าเขาก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันปรับใหม่
โอเค
แต่อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่าใครจะได้อันดับหนึ่ง สอง สามแล้วไล่กันอีกที
แต่จริงๆอ่ะตูนว่าลูก้าสุดยอดนะสุดยอดไหมคะ
ก็สุดยอดสุดยอด
สุดยอดไหมคะสุดยอดนะ แอดว่าฮอกจะเสียใจไหม ที่ไม่ได้ลูก้า
เสียใจไหมเหรอ คิดว่าไม่นะเพราะว่า เหมือนทีมเขา
ต้องการทำทีมในลักษณะนี้ใช่ไหม
มุ่งมั่นกับเทรยังอ่ะคือเขาเขาเขาก็มั่นใจเพราะว่า Trae Young คือ คนที่เขาต้องการอ่ะ
เออแต่ Trae Young ก็สุดยอดจริงๆเนาะ
วันนี้เล่นคุ้มมาก ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่า ใครจะได้ rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี
ระหว่าง
ลูก้ากับ Trae Young
กับเทรยัง
แต่แนวโน้มตอนนี้ยังไงก็คือลูก้าเนี่ยก็คือยังยังยังมากกว่า แต่ Trae Young ตอนนี้ก็คือขึ้นมา
อืม
วันนี้คือ rookie ที่ทำแต้มมากที่สุด
ไม่แต่จังหวะดิ
ในฤดูกาลนี้เลย
จังหวะนั้นน่ะติดตามากเลยจังหวะ
ในบรรดา rookie
สามคะแนนสามคะแนนที่ยิงเชือก
อ๋อ อืม
ถอยเลี้ยงถอยถอยเซต
และยิง และ
เออ
และยิงแต่ละลูกนี่คือไกลมาก
ใช่
ไกลมาก
ใช่แล้วมีอีกจังหวะหนึ่งที่แบบแทบค่อนสนามอ่ะยิงไปโอเคมันก็ไม่เข้าแต่ว่ามันก็ใกล้ห่วงมากอ่ะ
คือคือมีมีอยู่ช็อตหนึ่งคือกล้องมัน close up ไปที่เอ่อ Trae Young อย่างนี้นะฮะ
อืม
ตูนเขาก็ถามถามว่าโหตัวก็เล็กนิดเดียวมันจะไหวเหรอ
เออ
แต่จริงๆแล้วดูดีเขาก็เริ่มมีกล้ามเนื้อนะ ถ้าเทียบกับเคอรี่ที่เข้ามาแรกๆเลยอะ rookie เหมือนกันเนี่ย Trae Young ยังดูแบบดูเด่นกว่า แต่ถามว่าในอนาคตจะจะเทียบเท่าเคอรี่ได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้ต้องติดตามต้องติดตามต่อไป
ก็ต้องพัฒนากันต่อไป ติดตามกันต่อไปแต่จริงๆอ่ะเหมือนอย่างเราดูนักบาสที่เราดูในทีวีเนาะอย่างเราดู เค ดี อะเนาะตอนตูนดูในทีวีตูนก็รู้สึกว่าแบบเออ เค ดี ก็ดูผอมๆเออผอมๆแห้งๆแขนขายาวๆตกใจพระเจ้าคนเหรอนี่
ผอม แล้วพอไปดูใกล้ๆเป็นไง ต่อคู่ต่อไป วันนี้เป็นคู่สายคู่เอก ระหว่างเลเกอร์กับมิลวอกกี้บัค
อ่ะโอเคถึงเลเกอร์แล้วใช่ไหมคะนี่วันนี้เรามี prop นี่เดี๋ยวขอเวลาใส่แป๊บนึง
นี่คือตัวอย่างของ bandwagon นะครับ
ยังไงอ่ะ bandwagon
ใครที่ใครที่ไม่เข้าใจ bandwagon ก็คือ
<laughs> ตลกไหมอ่ะ
เกิดเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยเชียร์บาสไม่เคยเชียร์ทีมนี้เลย จนกระทั่งขวัญใจของเขา
เดี๋ยวดูกระจกแป๊บตลกไหมเฮ้ยตลกอะ
ขวัญใจของเขาย้ายมา อยู่ดีก็มาเชียร์
โอเค
ซื้อเสื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะนี่คือ bandwagon นี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตถอดนิดนึงนะคะเพราะว่าขำตัวเองเหลือเกินก็คือใช่ตัวอย่างของ bandwagon ที่แท้จริงตอนอยู่คลีฟแลนด์เราก็เชียร์คลีฟแลนด์เดี๋ยววันหลังจะใส่เสื้อคลีฟแลนด์ final หมวกด้วย
ไง ผ่าครึ่ง ครึ่งหนึ่งเลเกอร์ครึ่งคลีฟแลนด์
พอตอนนี้ย้ายมาเลเกอร์แล้วเราก็เออมาเลเกอร์สโอเค
โอเค วันนี้เป็นไง ขวัญใจของตูนก็แพ้ตามคาดร้อยสามสิบเอ็ดต่อร้อยยี่สิบจริงๆสูสีมากนะมาหลุดช่วงสามนาทีสี่นาทีสุดท้ายแบบ
อืม เออ แต่จริงๆตูนก็ว่าวันนี้เต็มที่นะวันนี้เหมือน
เล่นดีเล่นดีต้องถือว่าเล่นดีเลยอ่ะ
วันนี้เหมือน วันนี้เหมือนเลอบรอนที่แบบอีกเวอร์ชันหนึ่งอะรู้สึกว่าวันนี้กระโดดวันนี้
เออ รู้สึกสภาพดี ดีที่สุดตั้งแต่กลับมา
เรียวมาก
ตั้งแต่ตั้งแต่กลับมาจากบาดเจ็บอ่ะวันนี้มีจังหวะหนึ่งตูนไม่รู้ตูนเห็นมาที่อยาก
ใช่ เห็น
เป็นไง
ตุนรู้ละเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยอม
เพราะเขาอาจจะดูคลิปเราเมื่อรอบที่แล้วก็ได้นะเขาก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวต้องทำให้พวกเราแบบ happy นิดนึง
ไม่ใช่แล้ว วันนี้เลบรอนก็ทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม สิบ แอสซิสต์
สีมือก็ดีนะ
เรียกว่าเป็น ดับเบิล ดับเบิล
โอเค double double คืออะไรคะแอด
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ดับเบิล ดับเบิล คือทำสองอย่างเกิน สิบ ตั้งแต่สิบ
อ่ะฮะ
ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น rebound แต้ม แอสซิสต์
อ่ะฮะ
ไม่นับ turnover วันนี้เขาทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม สิบ แอสซิสต์
ไม่นับ turnover
turnover ไม่เอา
โอเค แล้วเหมือนเคยได้ยิน triple อะไรนะ
triple ก็คือ สาม อย่างไง
triple double ป่ะ
อันนี้คือแค่ สอง อย่าง
อ๋อก็เลยเป็น double double
ส่วนมาก ส่วนมากก็เป็นแต้ม rebound แล้วก็ assist
โอเค
อีกอันหนึ่งที่ยากมากคือบล็อกซึ่งมันยาก อีกคนหนึ่งที่ดีก็คือ
ยานิส
Ingram ก่อน
Ingram อ่ะโอเคเราไปทีละทีม
Ingram วันนี้ วันนี้ Ingram ก็
ไม่แต่จริงๆเออ
ก็ทีตั้งแต่ออซามานี่ ดีขึ้นเยอะ
ใช่
ถึงหลายคนจะไม่ชอบเพราะว่าพี่แกชอบเล่นคนเดียวอ่ะ
แต่ตุนก็ไม่ค่อยชอบบางช็อตนะตุนก็มีความรู้สึกว่าแบบเออมันเล่นคนเดียวเกินไปแต่ว่า
แต่วันนี้ก็ เออ ก็เข้าใจ
ไอ้ play ที่ไม่ควรจะทำได้อะหลายๆ play อะก็ทำได้อะ เออ
อีกคนหนึ่งที่ วันนี้นี่คนนี้เลย ว่าที่หนึ่งในสาม
เออ
ที่จะมีลุ้น เอ็ม วี พี
ต้องยอมเขาจริง
ยานิส โหดมาก
ๆสงสารเลบอนอะ
ตูนเห็น กระเด็นกระดอนกันหมดเลย
เห็น สงสารเลบอนมาก
แต่มีมี มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เอ่อยานิสมา มา
อืม
มาเกมรับอะเลบรอน
ไผ่
เดี๋ยวนี้ไถไม่ไปอะ เออไม่ไปจริงๆอะ
สงสารนะเลบอนแก่แล้วอะ
เออเมื่อ สองสามปีก่อนที่เข้าไปดูเจอบัคยังเลบรอนยังแบบว่าอัดตบ
อืม
ยานิสอยู่วันนี้เอาไม่ไหวแล้วอะไม่โหดมาก
ใช่ ปกตินี่แบบแทบจะขี่คอเลบอนเลบอนก็สามารถพาสามคนขึ้นไปกลางได้ไม่รู้เอาขึ้นไปได้ไงงง
แต่แต่ปัญหาของบัคเอ่อที่เลเกอร์เจอวันนี้ก็คือเบลโซ
อ่าฮะ
กากวันนี้ วันนี้ต่อสัญญา สี่ปี
เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบล้านเหรียญ
คูณให้หน่อยสิเป็นเงินไทยเท่าไหร่
มหาศาล วันนี้พี่แกเลยแบบว่าอารมณ์ดี
เลยโชว์ฟอร์มเต็มที่
เล่น เล่นไป happy โอ้มีเจ็ดสิบล้านอยู่ในกระเป๋าเพิ่ม
ไม่รู้จะใช้อะไรเลยเนาะ
โอ้เหลือ
มากมายก่ายกอง
ก็โอเควันนี้พี่แกก็กดไปอีกสามสิบ สามสิบเอ็ดมั้งประมาณสามสิบเอ็ดแต้ม
แต่จริงๆก็แบบแอบสงสารเออเป็นเหมือนที่ตุนพูดไหมเลเกอร์แปลกนิดนึงพอเวลาเล่นกับทีม baby ก็ baby ตามพอเวลาเล่นกับทีมที่แบบ
จริง
เออเก่งก็แบบก็ก็ไม่รู้ว่าไปเอาพลังมหาศาลมาต่อสู้ได้ขนาดนี้ได้ไงทั้งที่จริงๆเราก็คิดว่าคงเละแน่นอน
วันนี้เล่นดี ใช่ LeBron James ตอนนี้ วันนี้ทำไปสามสิบเอ็ด
โอเค
ขาดอีก
เยอะมากนะสามสิบเอ็ดแต้ม
ขาดอีกหกสิบกว่าแต้มหกสิบเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะครับหกสิบเจ็ดแต้ม
อือฮึ
ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ในการทำแต้มตลอดกาลแซงขวัญใจ ไมเคิลจอร์ แดน
Love love แอล บี เจ ทีม แอล บี เจ
ไม่น่าเกินไม่น่าเกินสามเกม
ไม่น่าเกินสามเกมใช่ไม่น่าไม่ไม่น่าเกินสามเกม
แซงแน่นอน
แซงแน่นอน
ก็ ต้องต้องยอม
แต่ปกติอะเวลาเกมจบอะตูนก็จะชอบดูอยากจะฟังสัมภาษณ์
เราพูดถึงเกมจบนิดนึง วันนี้วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่า
เออ ใช
สำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ชอบ
่
LeBron James เนี่ย
อยู่แล้ว
เขาเดินเหมือนเกม อีกประมาณสิบกว่าวิก็คือเดินดิ่งดิ่งดิ่งออกไปเลยอ่ะก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เข้าใจว่าก็คงเซ็งเนาะ
แต่จริงๆก็ไม่ดีแต่ว่า
ก็คงเซ็ง
ก็เซงก็เข้าใจแต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจะแบบว่าแท็บมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเซ็ง แต่จริงๆตูนก็ว่าไม่น่าเซ็งมากนะหมายความว่าก็สู้อย่างสุดใจขาดดิ้นแล้วอะ
เออ เดี๋ยวเราก็ต้องตามข่าวต่อ
มันก็เป็น มันก็เป็น
ว่าจะเป็นประเด็นไหม
ใช่มันก็เป็นความแพ้ที่ ที่ไม่ได้น่าจะต้องหงุดหงิดมากมายเนาะแต่จริงๆเลอบรอนเวลาเขาเล่นเขาก็มีความตั้งใจแหละแล้วใส่อารมณ์ในทุกเพลงจริงทุกครั้งที่กรรมการเป่านกหวีดจริง
ก็ยัง ก็ยังถือว่าวันนี้ยังดีหน่อยที่คิงแพ้
ๆอ่ะโอเค
ก็ยังช่วงช่องห่างก็ยังเหมือนเดิมประมาณสามเกมเหมือนเดิม
แล้วตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ chance playoff
ก็อย่างเดิมไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์
จะรอดไหมอ่ะ
ก็เรามาติดตามกันต่อไปเกมหน้าเลเกอร์จะเป็นสองเกมติดพรุ่งนี้ไปเยือนฟีนิกซ์ซัน
จะไหวไหมขาหนักแน่
พรุ่งนี้ต้องชนะพรุ่งนี้เจอทีมห่วยมาก
ๆหมู
แต่อย่าหมูตามนะ
ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะ
เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้
เก้าโมงเช้าโอเค
เก้าโมงเช้าครับ
ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบา
ใครมีคอมเมนต์อะไร
ย
ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ตอบกัน
ในคลิปหน้า
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ